รู้ไหมครับว่าตอนนี้ลูกชายของไมเคิลโอเว่นนะครับกำลังจะมองไม่เห็นครับคือเมื่อเราพูดถึงตระกูลโอเว่นเนี่ยนี่คือสายเลือดนักฟุตบอลครับที่สืบต่อ DNA มารุ่นสู่รุ่นนะครับเทอร์รี่โอเว่นเนี่ยเป็นนักเตะอาชีพกับเอเวอร์ตันครับแจ้งเกิดในปี 1966 จากนั้นลูกชายไมเคิลโอเว่นครับเป็นนักเตะอาชีพกับลิเวอร์พูลครับแจ้งเกิดในปี 1996 ซึ่งเราทุกคนก็ทราบกันดีครับว่าไมเคิลโอเว่นเนี่ยได้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดด้วยการคว้าบัลลงดอร์มาแล้วไมเคิลโอเว่นเนี่ยมีลูกสาว 3 คนนะครับแล้วก็มีลูกชายคนเดียวชื่อเจมส์ครับดังนั้นเนี่ยไม่แปลกครับที่จะมีความคาดหวังในตัวของเจมส์เยอะเลยครับว่าสานต่อความสำเร็จที่คุณปู่และคุณพ่อเนี่ยเคยทำได้ก้าวสู่เส้นทางนักเตะอาชีพไปอีกคนนะครับในช่วงที่เป็นนักเตะเยาวชนนะครับเจมส์เนี่ยก็ถือเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ปัญหาคือตอนเขาอายุ 13 ปีอยู่ๆการเล่นฟุตบอลของเขาก็เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมองเห็นไม่เหมือนเดิมครับอธิบายก็คือจากที่เคยมองเห็นชัดเจนก็เริ่มมองไม่เห็นเขามองไม่เห็นลูกบอลครับถ้าเกิดไม่อยู่ในระยะ 5 เมตร คือมองภาพกว้างของสนามไม่ได้เพราะว่ามันเบลอๆมองไม่ค่อยเห็นอะไรครับไม่รู้ว่าบอลเนี่ยเด้งไปทาง ก็ไม่รู้ว่าลูกชายเป็นอะไรนะครับทำไมการเคลื่อนที่ดูแปลกๆตอนแรกคิดว่าเอ๊ะลูกฝีเท้าไม่พัฒนาเองหรือเปล่า เพราะว่าเขาเนี่ยพยายามแนะนำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลนะครับ แต่ทว่าเจมส์เนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมแปลกๆแค่ในสนามนะครับ นอกสนามก็มีเช่น เวลาถ่ายรูปครอบครัวเนี่ยไม่ยอมมองกล้อง หรือว่าเวลาจับมือใครก็ไม่ค่อยมองตานะครับ ซึ่งโอเว่นเนี่ยก็จะดุลูกครับว่า เอ๊ะทำไมลูกไม่ทำแบบนั้น ลูกไม่ทำแบบนี้ แต่เมื่ออาการเรื่องของการมองเห็นเนี่ยมันมากขึ้นครับ โอเว่นก็เลยพาลูกชายไปปรึกษาจักษุแพทย์นะครับ และผลการวินิจฉัยก็คือลูกชายของเขาเนี่ยเป็นโรคชื่อว่า Stargardt Disease ครับ หรือชื่อไทยก็คือโรคจุดภาพชัดของจอตาเสื่อมครับ นี่เป็นโรคที่หายากนะครับ ในอังกฤษเนี่ยมีรายงานว่าเด็ก 10,000 คนจะมีแค่ 1 คนที่เป็นโรคนี้ โดยอาการของ Stargardt Disease เนี่ยก็คือดวงตาจะค่อยๆ มองไม่เห็นไปเรื่อยๆนะครับ จากเดิมเนี่ยที่เคยเห็นชัดทุกอย่างก็จะเห็นน้อยลงน้อยลง เริ่มเห็นแค่ระยะใกล้มากขึ้น และในปัจจุบันเนี่ยเจมส์ครับอายุ 18 ปี สายตาของเขามองเห็นโลกแบบเบลอๆ คือเห็นเป็นแค่รูปทรงและก็เป็นสีแค่นั้นครับ คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะอ่านหนังสือไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่เห็นตัวอักษร ดูกีฬาไม่รู้เรื่อง เพราะว่าไม่เห็นว่านักกีฬาคนไหนเนี่ยได้บอลอยู่ ขับรถไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่สามารถใช้ท้องถนนได้อย่างปลอดภัย คือแม้จะไม่ใช่ผู้พิการเนี่ย เพราะว่าพอมองเห็นได้บ้างครับ แต่ว่าสภาพสายตาเนี่ยจะเบลอทุกอย่างครับ ไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรจากการมองเห็นได้เลยนะครับ ซึ่งโอเว่นเนี่ยเขาพยายามจะหาหนทางไปรักษาลูกนะครับ โดยไปเจอแพทย์ชื่อดังมาแล้วหลายคน แต่คำตอบจากแพทย์ก็คือยังไม่มีวิธีการรักษาในตอนนี้ครับ ไมเคิลโอเว่นเนี่ยเขาทรมานใจอย่างมากนะครับ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเวลาคุณนั่งอยู่ในผับ และมีคนเดินมาถามว่าลูกชายของนายเนี่ยไม่เล่นฟุตบอลหรอ คุณก็อยากจะเปลี่ยนบทสนทนาไปเลย เพราะว่านี่คือสิ่งที่ทรมานใจผมมากที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัวโอเว่นเองก็เสียใจนะครับว่าที่ตอนลูกเด็กๆเนี่ยเขาด่าเขาว่าลูกไปเยอะที่เล่นฟุตบอลได้ไม่ดั่งใจพ่อนะครับ คือเขาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าลูกเนี่ยป่วยครับ ตอนแรกแค่คิดว่าเตะบอลไม่ได้เรื่องเฉยๆหรือแค่ชอบกวนประสาทคนอื่นสำหรับมุมของเจมส์เนี่ยลูกชายเนี่ยเขาก็ทุกข์ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าพอผ่านไปสักระยะหนึ่งตัวเจมส์เนี่ยค่อยเริ่มใจเย็นลงครับ เขาไม่ตีโพยตีพายยอมรับความจริง แล้วก็พยายามหาหนทางใช้ชีวิตไปกับมันนะครับ สิ่งที่ทำให้เขายืนหยัดได้ก็คือวิธีการมองโลกครับ จากคนที่มองโลกในแง่ร้ายครับ คิดว่าทำไมตัวเองเนี่ยทำอะไรไม่ได้เหมือนคนอื่น ตัวเจมส์เนี่ยหันมามองโลกในแง่ดีครับ แล้วก็คิดว่าสภาพร่างกายที่มีเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง เจมส์เล่านะครับว่าผมเริ่มหาสิ่งที่ผมทำได้ เช่น การเล่นฟุตซอลสำหรับคนที่สายตามองไม่เห็น รวมถึงมองหาลู่ทางการต่อยอดธุรกิจของที่บ้าน อนาคตถ้าพ่อเกษียณไป เขาก็อยากจะโตขึ้นมาเป็นคนรับผิดชอบบ้านด้วยตัวเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเจมส์ครับยังตั้งใจจะให้ความรู้กับคนที่เป็นโรค Stargardt Disease ให้มากที่สุดครับเด็กหลายคนที่อังกฤษเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเป็นโรคนี้ครับทำให้พออาการแย่ลงกระทันหันจะใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบากมากนะครับซึ่งตัวเจมส์เนี่ยผ่านจุดนี้มาแล้วสามารถช่วยเหลือคนที่เป็นโรคนี้ได้ครับสามารถช่วยแนะนำว่าจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไรในอนาคตนะครับซึ่งเมื่อเห็นลูกชายเข้มแข็งขึ้นนะครับตัวโอเว่นเองก็ได้รับพลังบวกมาด้วยครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเริ่มจะเรียนรู้ครับว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้กันไปอย่างเช่นถ้าเกิดลูกชายขับรถไม่ได้เขาก็จะขับให้เองนะครับรวมถึงเวลาตอนไปเยี่ยมคุณปู่เนี่ยปกติจะคุยกันเรื่องฟุตบอลอย่างเดียวแต่เมื่อเจมส์เนี่ยดูฟุตบอลไม่ได้ก็จะเปลี่ยนบทสนทนาเป็นเรื่องอื่นแทนครับตอนนี้พ่อลูกไมเคิลโอเว่นกับเจมส์โอเว่นเนี่ยได้ถ่ายทำสารคดีครับเรื่อง Football is for everyone ครับซึ่งจะฉายลงช่อง TNT Sport นะครับเล่าเรื่องจริงของเขา2คนครับเล่าเรื่องของดาวรุ่งครับที่มีคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลมีลุ้นจะเป็นนักเตะอาชีพได้แต่ว่าต้องกลายเป็นคนที่สายตามองไม่เห็นนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยหวังว่าสารคดีนี้จะช่วยทำให้คนทั่วไปรู้จัก Stargardt Disease ให้มากขึ้นกว่าเดิมครับสุดท้ายแล้วเรื่องนี้เนี่ยคนอังกฤษรู้สึกประทับใจครอบครัวโอเว่นครับในวิธีการ react กับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยการคร่ำครวญโทษโชคชะตาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางออกเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะครับตรงกันข้ามครับการมองหาวิธีการใช้ชีวิตในสภาพที่เป็นอยู่ให้กำลังใจกันและกันและช่วยมองหาวิธีที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขแบบที่พ่อลูกโอเว่นทำเนี่ยอาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นได้ครับ